ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคุยข่าวเช้าออกอากาศผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียง 919 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย กับดิฉันชัชลัยแสงสว่างมุกค่ะ ยังไงนะคะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับรายการคุยข่าวเช้า ผ่านช่องทาง YouTube Channel ด้วยนะคะเอาละค่ะวันนี้เราจะลงกันไปในพื้นที่ใดและปฏิบัติภารกิจด้านใดในการให้ความช่วยเหลือและดูแลพี่น้องประชาชน เชิญติดตามรับชมกันค่ะ หน่วยช่างพัฒนาสำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้เข้าดำเนินการขุดเจาะบ่อน้ำตื้น ให้กับราษฎรในพื้นที่บริเวณบ้านโนนสมบูรณ์หมู่ 6 ตำบลโพนสูง อำเภอไชยวาน จังหวัดอุดรธานี เพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภค เป็นการเตรียมความพร้อมคนชุมชน พื้นที่ให้เกื้อกูลบรรเทาความเดือดร้อนให้กับราษฎร ปัจจุบันก็ได้ดำเนินการแล้วเสร็จกว่า 50% โดยมีผู้ที่ได้รับผลประโยชน์ทั้งสิ้นนะคะก็ 18 ครัวเรือน สำนักงานทหารพัฒนา หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาของเรานะคะ ก็ได้เล็งเห็นถึงประโยชน์และความสำคัญของพี่น้องในชุมชนนั่นเองค่ะ มาต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไปค่ะ สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้ตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานของชุดเจาะบ่อน้ำตื้น หน่วยช่างพัฒนาสำนักงานพัฒนาภาค 5 ดังนี้ค่ะ ได้นำกำลังพลจำนวน 6 นาย ยุทโธปกรณ์จำนวน 4 คันนะคะ เข้าปฏิบัติงานเจาะบ่อน้ำตื้นขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 100 เซนติเมตร ตามแผนงานโครงการปีพุทธศักราช 2565 ในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีจำนวน 1 บ่อ ได้สร้างสแบงนะคะ กันที่หมู่บ้านสร้างสแบง ตำบลม่วงใหญ่ อำเภอโพไซ จังหวัดอุบลราชธานี แล้วก็มีผู้ได้รับผลประโยชน์จำนวน 182 ครัวเรือนค่ะ และพร้อมกันนี้นะคะ ก็ยังได้กำชับให้ชุดช่างปฏิบัติงานให้ตรงตามมาตรฐาน เพื่อที่ประชาชนพี่น้องจะได้รับประโยชน์สูงสุด โดยมีผู้นำท้องที่ร่วมให้การต้อนรับนั่นเองค่ะ